นะครับซุปเปอร์สตาร์นะครับคุณยายบัวลอย เหลืองเออเฮอมาเลยครับคุณยาย <laughs> คุณยายนี่ มาทีเดียว เชือกเดียวอลังการงานสร้างกว่าเพื่อนเลยนะครับ โอ้โห สวยกว่าเพื่อนเลยยายนี่ สวยแบบไม่เกรงใจน้องๆเลยนะครับ นี่สวยไม่บรรยะบรรยังเลยอ่ะ แหมดูน้องๆครับต้องมา แบบ เขาเรียกว่าอะไรมาเหมือนกับอิจฉาคุณยายอ่ะ แหม คุณยายเต็มที่เลย ดูครับ ปอกขา ผ้าคลุม ดูครับแหมสุดยอดชุดนี้ก็ เหลืองเลยครับผม เหลืองเออเฮอเลย <laughs> นี่มาแบบเต็มที่เลยเต็มชุดเลยคุณยายบัวลอย พร้อมซับมาเดี๋ยวพร้อมซับจะแต่งตัวสวัสดีครับก่อนลูก ครับสวยๆลูก สวัสดีครับ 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 นี่ ตรุษจีนตรุษจีนน่าจะได้ข่าวดีครับตรุษจีนนะครับไปแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวกันครับไปอาบน้ำแต่งตัวแล้ววันนี้เดี๋ยวว่าเป็นเจ้าภาพ เหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นเจ้าภาพเหมือนกันนะ น้องพร้อมทรัพย์นะครับ นี่ฮะคุณยายบัวลอย โอ้โหอลังการงานแต่งตัวนะครับพบมาเต็มที่ครับ เมคอัพมาเต็มที่ครับ นะ นะครับตอนนี้น้องพร้อมทรัพย์ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอแต่งตัวนะครับแต่งชุด ดอกแก้วเอ้ยเล่นดินทำไมลูก
แก้วเอ้ยแก้ว
มาอีกแล้วนะครับพี่น้องผองเพื่อน นี่ครับคุณยายบัวลอยนะครับมาดูชัดๆครับคุณยายตาโตมากครับผม ฮัลโหลยาย ยาย โอ้โห คุณยายพ่อควานครับผมสวัสดีครับพ่อควาน สวัสดีครับพ่อควานบัวลอยนะครับบัวลอย family นะครับ ดูฮะ <laughs> วันนี้แต่งตัวก่อนใครเพื่อนเลยครับคุณยายเป็นผู้นำเขาเป็นผู้สูงวัยกว่าเขาก็ต้อง ทำให้เด็กๆเขาดู นี่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องต้องแต่งกายแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ นี่ต่อไปก็ พร้อมซับครับพร้อมซับ แต่งตัวก่อนครับแต่งตัว หมอลำหมอลำหมอลำ หมอลำจะแต่งตัวแล้วเด้อหมอลำจะแต่งตัวแล้ว วันนี้ชุดสีแดงโอ้ ชุดสีแดงชุดสีแดง อภินันทนาการโดย แม่ FC ฮะ คุณพี่รุ่งทิวา นี่ครับ ตัดชุดสวยๆให้น้องพร้อมทรัพย์ได้ใส่ ใส่ปลอกขาก่อนครับใส่ปลอกขาก่อนนะครับ
ธันวานี่มาดูอะไรนี่ ใส่ช้างหนูนี่
แต่งตัวให้แต่งตัวให้
เอเปลี่ยนเอเปลี่ยน
ได้สวย
เปลี่ยนอาจารย์มือตะลังไหม โอ้เลย
ๆต้องมี ของ
ต้องมีของให้มันล่อครับแม่ๆครับ
<laughs>
เชื่อ ลำซ้ำนี้ต้องมีของกินครับ
มีของกินครับ
เอาเนี่ย
มีแล้วไม่นิ่ง
ถ้าอย่างนั้นเขาก็จะไม่นิ่งนะครับเอานี่ครับ
จนเหมือนลิงเลยไม่ใช่ช้างแล้วเป็นลิงแล้วนี่
ไม่เป็นไรนะครับผม
ตอนนี้ก็
เท้า
ปลอกขาได้สี่ขาแล้วครับ อะไรครับ
ยับกิน
นู่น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  เห็นคุณแม่บัวลอยไหมเห็นแม่บัวลอยไหมนู่นเออคุณแม่เขาสวย
เหลืองอลามเลย
เหลืองอลามมา น้องพร้อมทรัพย์เนี่ย แดงใจวายเลยฮะ
ไปโตโตหน่อยก็ไปโตโตหน่อย ดีเด้อ มาลุงเนี่ยนะไปนะ เนี่ยสลับโตให้
ต่อไปก็เป็น นะครับนี่ใส่ หมวกกันแล้วครับใส่หมวกครับคลุมหน้าครับคลุมหน้าโอ้คลุมหน้ามีคลุมหน้ามีคลุมงวงด้วยครับคลุม โอ้ปอกไอ้นี่ครับเป็นโอ้ยนี่หมอลำชัดๆเลยครับ
ผู้ใหญ่ใจดีตัดชุดให้สวยงาม
โอ้โหดูครับการแต่งตัวก็ต้องมีผู้ช่วย การแต่งตัว3-4 ท่านนะ ถึงจะเสร็จนะ
นั่งลากใส่
<laughs> คุณยายบัวลอย แหมเจอ น้องสาว แล้วก็ มีความสุขดีใจครับนานๆได้เจอกันครับ นี่ นานๆได้เจอกันก็ต้องคุยกันหน่อยครับ โอ้ดีใจดีใจ ดีใจ คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย นี่ ดูครับหน้าตาเบิกบานครับนานๆได้เจอกันครับ <laughs> เจอลูกเจอหลานแล้วก็อย่างนี้แหละคนแก่คนเฒ่าคนแก่
แก่แล้วคุณยายไม่แก่แล้ว25แล้วครับ
25แล้วอายุ25แล้วแก่แล้วเอ้25แก่ไม่ได้ ยังสาวอยู่ยังสาวอยู่แต่14ชัดๆเลยเนี่ย เอาพวงมาลัยตกแล้วจ้ะ เพื่อนคุยกันคุยกัน
ใส่เลยคุยกันครับ
หันมาทางน้องพร้อมทรัพย์นะครับตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ โอ้ในการแต่งตัว
อาจีน่ไปมักให้
เรียบร้อยหรือยังครับเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับ รอ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับเนี่ย นี่ สวยงามสวยงาม ดูครับเริ่มแต่งตัวกันแล้วครับหมอลำซิ่งหรือหมอลำกร หมอลำมู อันนี้น่าจะเป็นหมอลำโขลงครับหมอลำโขลง <laughs> หมอลำโขลงหมอลำโขลงแต่งตัวแล้วครับ ทาลิปสติกด้วยตาละทาลิปสติกด้วย นี่ พร้อมทรัพย์ พร้อมทรัพย์คุณยายบัวลอย นี่น้อง อะไรนะน้องมงคลบอก น้องมงคลน้องมงคลน้องมงคลตัวเล็กครับ มงคลนะน้องมงคล น้องมงคลนะคะน้องมงคล ดูครับบริวารการแต่งตัวให้ 4-5 คน นะ2 คนไม่ไหวครับต้องใช้ สัพ พักกำลังกันหลายท่านหลายคนนะครับถึงจะเสร็จนะ โอ้ออกมานี่สวยเลยรอเลย จี๊ดจ๊าดไม่แพ้คุณยายบัวลอยเลยครับ ยืนคู่กันหน่อยได้ไหมนี่เสร็จแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวเรา พาน้องพร้อมทรัพย์ไปประกบความสวยความหล่อครับสองเชือกเลยครับคุณยายบัวลอยครับกับ พร้อมทรัพย์นะครับดู นี่
มีผู้ใหญ่ใจดี
น้องมงคลก็มาด้วย
ค่ะดู
<laughs> นี่ แล้วประกบความหล่อประกบความสวยกันแล้วครับผม เชือกไหนสวยเชือกไหนหล่อเซ็กซี่หุ่นดีก็ชมก็ดูกันนะครับทุกท่าน นี่ฮะนี่ครับ
โอ้สวยสวยสวยพร้อมทรัพย์ชูงวงแล้วชูงวงแล้วพร้อมทรัพย์ ชูงวงแล้ว
นี่แหละ
คุณยายบัวลอยเป็นนางแบบให้คุณยาย
ยายบัวลอยร้อง ตอนนี้กำลังใช้ลูกคอครับร้องหมอลำครับ
เลยคุณยาย คุณยายไม่โบกมือเลยคุณยาย
คุณยายร้องหมอลำคุณยายโอละนอก่อนคุณยายโอละนอก่อน โอละนอครับ
ลุงพี่ว่า แม่ลุงพี่ว่า
นี่ครับคุณยายร้องหมอลำเขาตอนนี้กำลังโอละนออยู่ครับ <laughs> โอละนอ โอ้คุณยายรู้จักร้องหมอลำด้วยโอละนอ นี่ครับทักทายกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปชมในช่วงบรรยากาศในการขึ้นโรงช้างกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไป จุดโรง ช้างของ พี่พลอยน้องเพชรกันเลยนะครับ เดินไปบ้านพักเลย ถึง โรงช้างนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับอาจารย์กำลังเดินทางมาถึงนะครับ ชมคลิปนี้อย่าเวียนหัวนะครับ <laughs> เดินแล้วกล้องมันสั่นนะครับไอ โทรศัพท์มันสั่นนะครับ เพื่อนๆมาแล้วครับวันนี้ประมาณ20เชือกครับมาเรื่อยๆเลย มาแสดงความยินดีกับ พี่พลอยน้องเพชรนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวอาจารย์เดินทางมาถึงแล้ว เริ่มแล้วครับตอนนี้พิธีการเริ่มแล้วนะครับมาแล้วนะครับก็ให้เจ้าของบ้าน มาก่อนนะครับน้องเพชรนะครับ ส่วน เชือกนี้ ก็รออยู่ตรงนี้ก่อนนะคุณพ่อ คำเอกครับขอลาตกมันสัก 4-5 เดือนก็แล้วกันนะครับคุณพ่อ นี่ตกมันอยู่นะครับตกมันอยู่นะครับ ก็ ถือว่าได้มาร่วมงานด้วยครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองฮะนี่เองมานี่เองมาแล้วครับตอนนี้พิการครับ ก็จะเกินไป บ้างนะครับ9 นาฬิกากว่าๆนะครับก็ให้9 นาฬิกา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ฤกษ์ดีฤกษ์ดี มาแล้วครับผม เดี๋ยวให้ พี่น้องช้างเรามาใน โรงช้าง ให้หมดนะครับ เดี๋ยวก็จะทำพิธีนะครับ นะก็โยนกล้วยให้พ่อกินหน่อย <coughs> ต้องโยนให้กินนะ ดูฮะตกมันเนี่ยอาการของช้างตกมัน ดูยังไงก็คือเนี่ยฮะน้ำมันเขาจะไหลออกจาก นี่ฮะ ขมับนะครับนี่น้ำมันตกมันนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องโยนให้นะครับไปไกลไม่ได้นะให้คุณพ่อเอาพักตรงนี้แหละกิน นะครับ ได้กินได้กินด้วยได้กินด้วย
เหรอ เอาเชิญเตรียมคือแบบ
เริ่มแห่ก่อนครับตอนนี้จะแห่
จะไปง่ายก็ปีง่ายเนาะก็รอพอสมควร
ก็
ก็เชิญเชียงสายกู้น่ะคือไงนี้ก็ไงถือว่า
พิธีต่างๆก็จะ เหมือนกับขึ้นบ้านใหม่นะฮะ บ้านใหม่
ใน11 ค่ำ
นะครับก็จะเดิน
เดือน
นะครับ
10 ก็เป็นวัน
เดินรอบ
มหามงคลเหมือนกันเนาะไอ้กับโฟหัวไงในวัน
เดินรอบ โรงช้างก่อนนะครับ3 รอบนะครับ
เอาเชิญจู้จูแน่จูโมดิงโฮยบืดจู ตัวกะ
พ่อขอนะ
คือช่วงนี้ก็ ช่วงนั้นก็บริการพอสมควรเนาะก็เตรียมยองเอ๋เนาะ
คุณพ่อคอยเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆข้างหลังก็ได้นะครับคุณพ่อ
เอา
<laughs>
เอาเจ็บหมอให้จีวันแน่
แม่อุตส่าห์โยนให้กินนะคุณพ่อนะนี่ครับก็เป็นอาการของ
อยู่
ช้างตกมันเนาะ
จูก็ไปจูอาศัยตรงนี้เฮ้ยจูเองพญาช้างสารเนี่ยจูพักพึ่งพักที่อาศัยนุไปนะนางอ่อนพักตี
โรงเรียนอาคาโกเชลดูแต่น้องเรียนสรา บ้านเคย
นี่มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ใจเย็น โอ้ตะปรามนี่ก็จีเอ้ยเนาะ
พอจะเดิน
เอาจูเกิดความอุดมสมบูรณ์เนาะ
3รอบก่อนนะครับคงจะเดินกันไม่หมดนะครับเยอะช้างเยอะคนเยอะนะครับเอาประมาณ
ก่อนเจ้าเกิดการเกิดงานเกิดสิริมงคล
นี้นะครับ
อ๋อเฮ้ยจูเอา
<coughs> ดูครับ
จีเฮ้ยมให้จูหลูเมืองใหม่คำพ่องจูบอลประเกิด
อลังการจริงๆ ขึ้นบ้านใหม่ โรงพักใหม่นะครับ
มรจ้า
เพื่อนๆมาร่วมเป็นกำลังใจกันเยอะแยะเลยนะครับ
จูจาพักพิงที่อาศัย โอ้ยจูจะจนหอดปลาเนาลำขานออกมากะดิ่งมาน้ำตะบกบนสู่จูไปยาจูกลัวบนแน่กระทำตะพอผ้า
ยายจ๋ายาย <laughs> นะครับก็นี่เป็น รอบสุดท้ายแล้วนะครับก็ นะครับก็ขอให้ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ช้าง ควานช้างพ่อแม่พี่น้องชาวช้างนะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน ช้างของเรานะครับจง มีแต่ความสุข ความเจริญนะครับนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ3รอบพอดีเลย